เกียรติครูยิ่งใหญ่ น้อมใจบูชา เลิศล้ำคุณค่า ศรัทธาพระคุณ ข้อความที่กล่าวข้างต้นนี้นะคะ เป็นคำขวัญวันครูแห่งชาติ ประจำปี 2558 โดยดร.อำนาจสุนทรธรรม เลขาธิการคุรุสภา
มารถฟังเรา และเข้าใจในสิ่งที่เราสอนได้
เทคนิคที่ใช้เนี่ยคือถ้าเรารู้จักเด็กนะคะพูดถึงว่าถ้าครูเนี่ยได้เรียนรู้พื้นฐานกับเด็กได้รู้จักเด็กแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าตรงนี้เราจะพูดคุยกับเขายังไงเราจะสอนยังไงให้เขารู้ว่าเขาเข้าใจเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะคะถ้าเรารู้พื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยเราจะได้จัดในสิ่งที่เขาต้องการให้ได้อย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ยเขาจะอยู่ไม่นิ่งถ้ามาบอกเขาบังคับเขาว่าหนูนั่งนิ่งๆนะลูกนะแล้วฟังครูนะห้ามตุกดิกนะอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็ทำไม่ได้นะคะใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเด็กที่เขาซนเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการใช้เรียนปนเล่นซึ่งตอนนี้เทคนิคการสอนที่คุณครูกำลังศึกษาแล้วก็ทดลองทำอยู่กับเด็กนั่นก็คือการสอนโดยการใช้แผนออกแบบประสบการณ์ที่เรียกว่า EAP นะคะตัวนี้จะเป็น ขั้นตอนการสอนที่ 6 ขั้นตอนที่จะใช้วิธีการเหมือนกับการเรียนปนเล่นคือให้เขาเด็กเนี่ยเขาได้แสดงคือได้ active ได้ออกอาการได้ออกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเพียงแต่ว่าจับให้เขามานั่งแล้วก็นั่งฟังครูแล้วเดี๋ยวก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่นะคะแล้วเขาจะมีการเข้ากลุ่มระดมสมองที่จะแก้ปัญหาคือเราจะสร้างปัญหาให้เขาจุดหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วให้เขาในกลุ่มของเขาเนี่ยระดมสมองเนี่ยช่วยกันแก้ปัญหาตัวนี้ ค่ะ
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา
เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน
สำหรับเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ ในความคิดของครูเด็กเขามีการเรียนรู้ที่ดีเรียนรู้อย่างรวดเร็ว นะคะแต่ว่าในการเรียนรู้อย่างรวดเร็วหรือการเรียนรู้ของเขาเนี่ยต้องอยู่ในความดูแล ของผู้ปกครอง ของครูที่จะเป็นผู้ชี้นำแนวทางของเขาว่า สิ่งที่เขาเรียนรู้เนี่ย ต้องเรียนรู้อย่างถูกวิธีนะคะ ถามว่าเล่นเกมเนี่ยดีไหมดีถ้าเด็กเนี่ยเล่นแล้วก็อยู่ในระยะเวลาอยู่ใน limit ที่ผู้ปกครองต้องดูแลด้วยนะคะไม่ใช่หมายความว่าโอเคถ้าเห็นลูกเล่นเกมก็คือปล่อยเลยจำกัดเวลาให้เขาอย่างเช่นหนูต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะทำงานทุกอย่างที่หนูรับผิดชอบให้เสร็จก่อนนะแล้วหนูเล่นแต่หนูเล่นเนี่ยคุณแม่ให้เวลา1ชั่วโมงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจะต้องมีการ contact กันระหว่างผู้ปกครองหรือแม้แต่กระทั่งครูเองก็ต้องแนะนำเด็กด้วยนะคะว่าอย่างเกมบางอย่างเนี่ยมันรุนแรงเกินไป นะคะถ้าอย่างเกมสนุกสนุกเนี่ยเล่นแล้วมันพัฒนาสมองนะคุณครูว่าคือมันมีโอกาสที่จะเด็กเขาจะได้ฝึกสื่อสัมผัสอะไรต่างๆใช้เทคนิคใช้ทักษะต่างๆเนี่ยได้ดีแต่ว่าคือทุกอย่างนะมันมีคล้ายๆเหมือนกับสังคมอ่ะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องแนะนำว่าวิธีการที่เขาจะใช้สื่อตัวนี้ให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยทำอย่างไร
นอกจากนี้นะคะคุณครูอัมพาพันธ์ยังได้กล่าวถึงเทคนิคการสร้างสมาธิให้กับเด็กๆนะคะเนื่องจากเด็กในปัจจุบันนั้นมักจะมีสมาธิสั้นโดยมีการให้เด็กทำท่าประกอบเพลงธรรมะของแม่ชีสันสนีณเสถียรธรรมสถานเพื่อเป็นการฝึกสมาธินอกจากการทำท่าประกอบเพลงแล้วการฟังเพลงธรรมะสบายๆยังทำให้จิตใจของเด็กสงบและจะช่วยให้เด็กฝึกการจำในการทำท่าประกอบเพลงอีกด้วยค่ะ
ชีวิต อุทิศยอมทน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ
ในการสอนเนี่ยครูก็จะคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างผู้เรียนนะคะเพราะว่าในผู้เรียนแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีนักเรียนที่เป็นนักเรียนอ่อนเก่งแล้วก็ปานกลางนะคะแล้วก็เวลาเราจะสอนนักเรียนเนี่ยถ้าเด็กเก่งเนี่ยเราก็จะเสริมสู่ความเป็นเลิศถ้าเด็กอ่อนเนี่ยเราก็จะซ่อมเสริมนักเรียนตามศักยภาพของนักเรียนส่วนเด็กที่ปานกลางเราก็พัฒนาสู่เด็กเก่งนะคะ อย่างที่สองก็คือ เนื้อหาที่เราจะสอนหรือวิธีการสอนนั้นก็จะมีหลากหลายแตกต่างไปตามเนื้อหาของวิชาเนื้อหาของคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลากหลายก็วิธีการหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีที่สุดก็ใช้หลากหลายวิธีมาพัฒนาการเรียนการสอนอย่างเช่นบางเรื่องก็ต้องสอนจากรูปธรรม ไปนามธรรมจากเรื่องง่ายๆใกล้ตัวไปสู่เรื่องที่ไกลตัวออกไป
ดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน
ทางคณิตศาสตร์นะคะ เล่นเกมที่ฝึกสมองฝึกการคิดนะอย่างเช่นเกมซูโดกุที่เติมปริศนาตัวเลข เกม AMAT นะเพื่อพัฒนาเด็กเนี่ยทุกด้านนะคะแล้วก็เทคนิคสุดท้ายก็คือ คณิตเนี่ยมันเป็นการสร้างสรรค์งาน คือเด็กเนี่ยจะเรียนรู้จากครูในยุคปัจจุบันเนี่ยจะเรียนรู้จากครูเพียงอย่างเดียวไม่ได้เราก็แนะนำนักเรียนในเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆอย่างเช่นอาจจะหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตการอ่านหนังสือเพิ่มเติมสื่อวารสารต่างๆทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุด
ก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะก็นักเรียนหลายคนก็ อยากจะฝากข้อคิดสำหรับเด็กๆนะคะซึ่งเป็นอนาคตของชาตินะคะในฐานะที่คุณครูก็เป็นคุณครูที่สอนและมีประสบการณ์สอนมานานก็คืออย่างหนึ่งนะคะอยากให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติตามค่านิยม 12 ประการนะคะซึ่ง เป็นค่านิยมที่มีความหมายและมีคุณค่ามากถ้านักเรียนทุกคนปฏิบัติตามสิ่งนี้ได้เนี่ยหนูก็จะเป็นคนดีของสังคมในอนาคตนะคะอย่างที่สองก็ในเรื่องของการแบ่ง เวลานะคะคือในยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะมีทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็เกมออนไลน์ต่างๆมีนักเรียนหลายคนนะคะที่เวลา แบ่งเวลาไม่ถูกนะอย่างเช่นเอาเวลาบางส่วนเนี่ยไปใช้ในการเล่นเกมหรือไร้สาระในบางเรื่องนะคะก็อยากให้นักเรียนเนี่ยมาแบ่งเวลาในการเรียนมากยิ่งขึ้น อย่างที่3ก็คืออยากให้นักเรียนมี ความรู้นะไม่ว่าความรู้ทางด้านใดแขนงวิชาใดก็แล้วแต่ ขอให้ มีความรู้เท่าเทียมกับสากล นะคะแต่ก็คงความเป็นไทยเอกลักษณ์ไทยไว้นะอย่างเช่นวัฒนธรรมไทยการไหว้การประเพณีต่างๆควรจะรักษาเอาไว้และประการต่อไปก็คืออยากส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยทำงานนะคะในการทำงานเนี่ยฝึกตนเองให้เป็นทำงานเป็นทีมนะเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นักเรียนก็จะต้องทำงานอยู่ในเป็นพลโลกนะต้องทำงานร่วมกับคนทั้งโลกไม่เฉพาะในครอบครัวหรือในโรงเรียนนะคะสุดท้ายก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยมีจิตสำนึกที่ดีในทุกเรื่องในการรักชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ค่ะ
ชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า
ทางด้านของอาจารย์สิริวัลนะคะยังได้ทิ้งท้ายฝากให้เด็กในยุคปัจจุบันว่าอยากให้เด็กรู้จักค่านิยม 12 ประการ คือ 1. มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทน 3. กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครองและครูบาอาจารย์ 4. ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม 5. รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย 6. มีศีลธรรมรักษาความสัตย์ 7. เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย 8. มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ 9. มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม 10. รู้จักดำรงตน อยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 11. มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ และ 12. คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง ถ้าเด็กๆปฏิบัติตามได้ก็จะเป็นคนดีของสังคมภายในภายภาคหน้าต่อไปค่ะ
หนุ่ม